มาแล้วจ้า
ผมสั่งข้าวเปล่าครับ
จะอยากกินทำไมนักหนาหาข้าวเปล่าอ่ะเกิดมาไม่เคยกินหรือไง
ค่าที่ผมอ่ะ2,000
เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกจ้ะ
เท่าไหร่ครับเจ๊
สองอย่างนะจ๊ะ10 บาทจ้ะ
นี่รวยนี่เลี้ยงคนจนมีเมตตาตังมาดิ
เออ
สวัสดีจ้าเอาอะไรดีจ๊ะอาหารตามสั่งสั่งได้หมดทุกอย่างเลยจ้ะ
มีข้าวเปล่าไหมครับ
ข้าวเปล่ามีจ้ะจะกินกับอะไรอะจ๊ะ กะเพราไหมจ๊ะหรือหมูกระเทียมได้หมดเลยนะจ๊ะ
เอาข้าวเปล่าอย่างเดียวครับ
ข้าวเปล่าอย่างเดียวเหรอจ๊ะ ไม่เอากับข้าวไปทานด้วยเหรอจ๊ะ
เอาข้าวเปล่าอย่างเดียวแล้วกันครับ
ข้าวอย่างเดียว
ข้าวเปล่าเท่าไหร่ครับ
ข้าวคิดไป5 บาทก็แล้วกันจ้ะ
เอาข้าวเปล่าครับ
กินแค่ข้าวเหรอ อ่ะงั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
มาแล้วจ้า อ้าวงงงทำหน้างงเขาเอิ่นกัวไก่รู้จักบ่
ผมไม่ได้สั่งนะครับผมสั่งข้าวเปล่าครับ
ก็รู้ว่าสั่งข้าวเปล่าแต่นี่ไงเนี่ยคั่วไก่ทำมาให้กินเนี่ยโอ้ยคั่วไก่ร้านฉันลองชิมดูซะก่อนหอมอร่อยนี่กระทะนี่ผัดมาแบบหอมๆเลย
แต่ว่าที่ผมสั่งข้าวเปล่าเพราะว่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมอะไรโอ้ยกินเนี่ยแหละกินอันนี้มีประโยชน์กว่าเยอะเลยเนี่ยถ้าฉันใส่ผักใส่ไข่ใส่เบคอนเนี่ยฉันใส่มาให้ด้วยเนี่ยร้านฉันเนี่ยอร่อยสุดในซอยแล้วนะบอกเลยเนี่ยใครๆกินติดใจหมดลองชิมดูซะก่อนเดี๋ยวจะติดใจอยากจะสั่งแต่คั่วไก่จะไม่อยากกินข้าวเปล่าเลยแหละ
ผมว่าเจ๊เก็บไปให้ลูกค้าท่านอื่นดีกว่าครับผมเอาข้าวเปล่าก็พอครับ
ทำไม ร้านฉันเนี่ยราคาไม่แพงหรอกนะกินไปเถอะอุ้ยจะอะไรนักหนาแค่คั่วไก่จานเดียวเนี่ยฮะ กินไปงั้นฉันเอาอย่างนี้นะฉันคิดราคาเท่ากับข้าวเปล่าเลยอ่ะจานเนี้ยเอา5 บาทพอ กินเต็มที่เลย
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรจะอยากกินทำไมนักหนาหาข้าวเปล่าอ่ะข้าวเปล่ามันมีอะไรเกิดมาไม่เคยกินหรือไงโอ้ยกินแต่ข้าวเปล่ามันจะไปทำงานมีเรี่ยวมีแรงได้ยังไงเอาคั่วไก่เนี่ยไปกินเออแล้วเนี่ยทำงานทำการอะไรฮะ
ผมทำมา
เพิ่งเข้ามาในกรุงเทพใช่ไหมอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะบ้านอยู่ไหนเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไร
คนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพ มาหางานอยู่สินะ แล้วได้งานหรือยังอะ
งาน
เนี่ยนิ่งๆแบบนี้ไม่ตอบแบบนี้ยังไม่มีงานทำใช่ไหมงั้นเอาเป็นว่ากินข้าวร้านฉันไปนี่แหละจะได้มีแรงไปเดินหางานทำ ไม่มีโล่งไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วใครที่ไหนเขาจะอยากรับเขาทำงานฮะ โอ้ยเป็นผู้ชายจะมากระออดกระแอดไม่ได้นะ กินไปน่ะช้อนส้อมอยู่เนี่ยหยิบกินเอาเลย
แล้ว ข้าวเปล่าอะครับ
ข้าวเปล่าเดี๋ยวไปหุงให้ นั่งรอไปก่อนแล้วกันเอาน้ำปลาด้วยไหมฮะข้าวเปล่าน้ำซุปเอาไหม
เอาน้ำปลาด้วยครับ
เออรอแป๊บหนึ่ง
เจ๊
จ้า
โอ้โหพูดจาเสียงวงเสียงหวานนะเจ๊นะ เจ๊ ค่าที่ผมอะ2,000ติดมา3 เดือนแล้วยังจ่ายไม่หมดเลยมาได้แล้วเจ๊ตังมาเร็วๆ
จ่ายสิจ้าแหมวันนี้เจ๊ก็ตั้งใจจะจ่ายอยู่แล้วล่ะจ้า
ตั้งใจจ่ายก็เอามา
<laughs> นี่จ้ะเอาไปเลยจ้ะ
เจ๊
จ้ะ
นี่เจ๊เล่นตลกกับผมเหรอ ค่าที่2,000เจ๊จ่ายมา20 บาทฮะเจ๊บ้าหรือเปล่าฮะใครมันจะให้ขายต่อแบบเนี้ย
เอาโอ้ยก็คุณไอซ์นี่ไงจ้าที่ให้เจ๊ขายต่อแหมคุณไอซ์คุณไอซ์ก็รู้ว่าเศรษฐกิจแบบเนี้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกจ้ะลูกค้าก็ไม่ค่อยจะมีเอาเป็นว่าเจ๊จ่ายให้คุณไอซ์วันละ20ได้ไหมจ๊ะเดี๋ยวเจ๊ทยอยจ่ายทุกวันเลยจ้ะคุณไอซ์แวะมาที่นี่ได้ทุกวันเลยนะจ๊ะ
เจ๊ มาทำเป็นเนียนบอกว่าขายไม่ดีไม่มีลูกค้า แล้วไอ้นี่ที่นั่งหัวโดนี่อะไรควายเหรอฮะ
เออ <laughs> พอดีลูกค้าเขาเพิ่งเข้ามากินร้านเจ๊ครั้งแรกอะจ้ะ เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยอะจ้ะ
เจ๊แล้วเจ๊จ่าย20 บาททุกวันเมื่อไหร่มันจะครบ
เจ๊ข้าวเปล่าผมได้ยังครับ
เอาได้แล้วจ้ะ เอาเป็นว่าคุณไอซ์เอาไป20ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊จะทยอยเก็บให้ทุกวันเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเจ๊ขอตัวข้าวไปให้ลูกค้าก่อนนะจ๊ะจะได้มีตังค์มาจ่ายค่าที่อะจ้ะ เอามาแล้วจ้า มาแล้วจ้านี่จ้ะใส่กล่องมาให้เรียบร้อยเลยข้าวเปล่า
เท่าไหร่ครับเจ๊
สองอย่างนะจ๊ะก็มีข้าวเปล่ากล่องนึงกับคั่วไก่เนาะ10 บาทจ้ะอย่างละ5 บาท
เจ๊ นี่รวยนี่ไหนบอกว่าไม่มีตังค์ไงฮะเจ๊ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์จ่ายค่าที่คิดแค่10 บาทเลี้ยงคนจนมีเมตตาขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊โหเป็นคนดีแต่ไม่มีตังค์จ่ายค่าที่ ตังค์มาดิ
ก็ เจ๊เห็นเขาไม่ค่อยมีสงสารก็เลยอยากจะช่วยกันนะจ๊ะ
ช่วยอะไรเจ๊ฮะเจ๊ก็ไม่มีเจ๊จะไปเลี้ยงมันอีก
เจ๊
ฮะ
ผมจ่ายตังค์ก่อน
จ้ะขอบคุณจ้ะเอายังไงดีจ๊ะเอาอันนี้ไปเพิ่มอีก10 บาทไหมจ๊ะ
เจ๊มันมีที่ไหนข้าวเปล่า5 บาทคั่วไก่5 บาทใครเขาทำกันฮะ
ก็ เจ๊เห็นเขาไม่ค่อยมีสงสารก็เลยอยากจะช่วยกันนะจ๊ะ
ช่วยคนอะไรเจ๊เมื่อกี้เจ๊ยังบอกว่ามันเป็นควายอยู่เลย
เจ๊ไม่ได้พูด
มึงก็เหมือนกันฮะ มึงเนี่ยไม่มีตังค์มึงจะมาหลอกกินฟรีฮะมึงแกล้งทำเป็นคนจน
ผมจ่ายเงินนะครับ
จ่ายเงินอะไรของมึงฮะข้าวเปล่า5 บาทคั่วไก่5 บาทที่ไหนเขาขายกันมึงไปแดกที่ไหนก็ไม่มีมึงบ้าหรือเปล่า
แต่ว่า
มึงยังเถียงอีกมึงยังเถียงอีกฮะหน้ามึงนี่นะมึงรู้จักคุณมาแล้วไหมคุณมาเขาเล็งคนอย่างมึงเนี่ยหน้าอย่างมึงคล้ายๆกันเลยเนี่ยนานแล้วสักเหนื่อยมั้ยมึงอะฮะ
ได้เงินแล้วไปไหมครับ
ผมไปแล้วเจ๊ ที่ยัง
แดกหวานเยอะเป็นไงวะดุเหลือเกิน
อ่ะนี่ข้าวได้แล้วจ้ะ อย่าไปถือสาเขาเลยนะพ่อหนุ่มอย่างนี้แหละทะเลาะกับเมียมามั้งเนี่ยอารมณ์เสียขนาดเนี้ย ปกติพี่แกใจดีไม่ค่อยขนาดนี้หรอก
เมียเขางี่เง่าเหรอเจ๊
โอ้ยเมียเขาไม่งี่เง่าหรอกเมียนิสัยดีน่ารัก
เอ้าเมียเขาน่ารักเหรอเจ๊
ใช่ฉันเนี่ยสงสัย ลูกอ่อนมั้งกลับไปเลี้ยงลูกแต่ตอนเนี้ยข้าวเจ๊เอาใส่กล่องให้เลยใส่ให้อย่างดีเลยเนี่ยเอาไปกินบนรถเลย
ขอบคุณนะครับเจ๊คือจริงๆผมสั่งข้าวเนี่ยผมก็กะจะไปนั่งกินบนรถแหละครับ
โอ้ยนี่ทีหลังอ่ะอยากกินข้าวกินข้าวมากินร้านเจ๊ก็ได้ไม่ต้องไปกินบนรถหรอกขึ้นสองแถวใช่ไหมไปนั่งกินอ่ะมันลำบากเบียดคนอื่นเขาแล้วเดี๋ยวกลิ่นไปเข้าจมูกคนอื่นเขาว้าวอีกแล้วมันขึ้นไปเนี่ยเบียดปุ๊บรถเบรกรถมันขับแรงขับไม่ค่อยสนใจคนหรอกรถเบรกขึ้นมาปุ๊บข้าวตกทำไงไม่ได้กินอดกินอีก
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับเจ๊
ทำไมเจ๊เข้าใจ ฮะไม่ต้องเกรงใจหรอกถ้าอยากกินอ่ะมากินได้ตลอดเลย ฮะช่วยช่วยกันเจ๊เข้าใจแค่มาทำงานในกรุงเทพอะก็ลำบากแล้ว ฮะกว่าจะเอาชีวิตรอดในแต่ละวันเนี่ยโอ้ยมันเหนื่อยถ้าไม่มีเงินน่ะหิวอะไรเนี่ยแวะมาร้านเจ๊ได้ตลอดเลยนะ
แล้วเจ้ให้ผมมามันไม่ลำบากเจ้เหรอ เจ้ก็ลำบากอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับเงินเจ้ก็ยังไม่มีจ่ายค่าเช่าเลย
โอ้ยลำบากมันทนได้นะ เหนื่อยกายแป๊บเดียวตื่นมาหาย
อ๋อแล้วว่าแต่เจ้มาจากไหนอะครับ
เจ๊เหรอโอ้ยอย่างนี้ยาวนั่งคุยเลย จริงๆเจ๊อะอยู่มาหลายที่แล้วไปมาหลายที่แล้วโอชีวิตวัยเด็กเนี่ยลำบากมากเอาตอนเด็กๆเลยนะเด็กๆก็เป็นคนต่างจังหวัดบ้านไม่ค่อยมีอะไรกินหรอกอยู่ทุ่งนาพอพ่อแม่เข้ามาเมืองกรุงเนี่ยก็ไปอยู่แคมป์คนงานตั้งก่อสร้างเอาเลย แล้วหลังจากนั้นเจ๊ก็เนี่ยระหกระเหินออกมาคนเดียวอยากมีผัวเร็วไงตอนนั้นอ่ะพ่อแม่เตือนไม่ฟัง
แล้วได้ไหมครับผัว
ได้เอาผัวทิ้งไปแล้ว
กี่คนนะเจ๊
อุ้ยหน้าตาเจ๊สวยขนาดเนี้ยเยอะไม่อยากจะพูดถึงจำไม่ได้แล้วให้นับไม่หมด นั่นแหละแล้วพอมาอยู่คนเดียวโอ้ยชีวิตมันสบายกว่า
แล้วนี่เจ๊อยู่กับใครครับ
อยู่คนเดียวเช้าก็ตื่นไปตลาดนะตั้งแต่ตี 3ตี 4เลยเจ๊อะไปหาของมาขายเนี่ย
อยู่คนเดียวกินคนเดียว จำม่ำเลย
โอ้ยไม่มีใครมาแย่งกินไงก็เลยเนี่ยแบ่งให้คนอื่นบ้างช่วยช่วยกันได้ก็ช่วยช่วยกัน
ไม่ลำบากจริงๆใช่ไหมเจ๊ที่ให้ข้าวผมกิน
ลำบากอะไรล่ะไม่ลำบากหรอกเจ๊เห็นใจฮะคนเหมือนกันลำบากมาเหมือนกัน ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไป
ครับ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  เอาว่าไง
เดี๋ยวฉันถามเองลูกค้าฉันร้านฉันโอ้ยนี่นี่ เอาอะไรดีจ้าพ่อหนุ่ม
อ๋อ ผมไม่เอาอะไรครับผมมาหาเจ้านายครับผม
ชื่อเจ้านายเหรอ โอ้ยคุยตั้งนานลืมถามชื่อว่ะโอ้โหแล้วนี่ ใครตั้งชื่อให้วะชื่อโคตรดีเลยเนาะ
นี่เจ้านายที่บริษัทผมครับ
ว่าไงอ่ะ
ผมเห็นเจ้านายออกมาซื้อข้าวนานแล้วครับผมรอที่รถไม่เห็นเจ้านายกลับไปที่รถสักทีครับผมเลยออกมาตามเนี่ยแหละครับ
อ๋อก็เจ้นี่ก็ชวนคุยก็นั่งคุยกับแกหน่อย เออ
แล้วนี่ลูกน้องแกเหรอ
ใช่เจ้ลูกน้องผมเอง
งั้นแกก็รวยสิ
ก็มีไงมี
ถึงว่าเลี้ยงลูกน้องหุ่นขนาดนี้ดูเนี่ยพุงมัน ตุ๊ดปะวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยเห็นเล็บมันก็เสียวๆเหมือนกัน
หน้ามันได้นะเนี่ย แล้วนี่ รายได้แกเดือนเท่าไหร่
โอ้ย2-3 พันล้านอะ
2-3 พันล้าน จะบ้าหรือเปล่าคนที่ไหนฮะทำงานได้เงินเดือน2-3 พันล้านมีบนโลกนี้ด้วยไงฮะฉันขายของมาทั้งชีวิตยังไม่เคยเห็นเงินขนาดนั้นเลย
ว่าผมเป็นเจ้าของบริษัท
เจ้าของบริษัท
ใช่รับเหมาก่อสร้างเนี่ยบริษัทเท่าทั่วเอเชีย
ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้เจ๊ก็ตั้งใจขายไปสักวันต้องมีของเจ๊แหละ
แต่โกงเขาหรือเปล่าแกอะฮะแหมได้เยอะขนาดเนี้ย ไอ้ที่ถนนสร้างไม่เสร็จจะทำด้วยหรือเปล่า
ถนนอ๋อพระรามสักที่อะนะ
ได้ขนาดเนี้ยเพราะแกเอาแต่กินอย่างนี้ใช่ไหมฮะเอาไปกินกับลูกน้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
โอ้ยนี่กินเยอะ นี่จริงๆข้าวที่ซื้อมาเนี่ยก็จะซื้อไปกินกับมันนั่นแหละข้าวเปล่าเนี่ยคือบนรถเนี่ยมีกับข้าวเยอะมากแล้วเยอะจริงๆซื้อมาเยอะมากไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าแต่ดันลืมซื้อข้าวก็เลยมาซื้อข้าวเปล่าร้านเจ๊ผมก็บอกเจ๊แล้วก็เอาแค่ข้าวเปล่าเนี่ยดันมาต้องกินคั่วไก่เจ๊ไปอีกไม่รู้จะกินไหวหรือเปล่านี่เหลือเนี่ย ไงผมขอตัวไปก่อนนะเจ๊ไงก็ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวแหม นี่ไปไหนละจ๊ะ
ก็กลับไปทำงานไงเจ๊
รายได้ตั้ง2-3 พันล้านไม่แบ่งมาให้เจ๊มั่งหรอ
เอ้าก็จ่ายตังค์ไปแล้วไงเจ๊10 บาทเนี่ย
จ่ายมาแค่10 บาทมันจะไปพออะไรนี่ค่ากล่องมันเท่าไหร่แล้วฮะต้นทุนไม่โอ้ยไม่ได้แล้วกำไรไม่ต้องคิด
เอาก็เจ๊เป็นคนบอกเองนะว่าราคามัน10 บาท
เอาก็
ผมถามเจ๊ไปตั้งหลายรอบไม่ได้ไปถามเจ๊ลำบากไหมเจ๊ลำบากไหมเจ๊บอกไม่เป็นไรเนี่ยโอ้ยเอาไปเลยเด็ด10 บาท
ตอนนี้ลำบากแล้วเนี่ยลำบากแล้วเนี่ยให้ข้าวให้ก๋วยเตี๋ยวมากินเนี่ยฮะเนี่ยแล้วไม่คิดจะช่วยไม่คิดจะจ่ายเงินมาบ้างหรือไงฮะ
เอาเจ๊พูดอย่างนี้ได้ไงผมจ่ายเงินนะผมไม่ได้กินฟรีนะ
นี่ ใครจะไปรู้ล่ะฮะว่าจะรวยขนาดนี้รวยขนาดนี้ก็ต้องมาแบ่งปันกันบ้างดิฮะช่วยกันบ้างฉันอุตส่าห์ช่วยแกนะแกจะไม่คิดจะช่วยอะไรฉันบ้างเลยหรือไงฮะ
ผมไม่ได้ไปเดือดร้อนใครผมไม่ได้ไปแบบขโมยของเจ๊ซะหน่อยนี่ถามย้ำแล้วด้วยว่าราคาเท่าไหร่ก็จ่ายตามราคาที่บอก
โอ๊ย
โอ้ไปไปไปเถอะ
นะช่วยเจ๊หน่อยเหอะแกก็เห็นอยู่ว่าค่าเช่าเจ๊ไม่มีตังค์จ่ายเนี่ยเงินในกระเป๋าก็หมดแล้วเนี่ย
แล้วเอาเจ๊ติดเท่าไหร่ค่าเช่าอ่ะ
3,000
แล้ว เจ๊เอาเท่าไหร่
30,000
เจ้นี่โลภนะ 3,000 จะเอา 30,000 ได้ไง
ก็เผื่อเดือนต่อไปไงแกก็เห็นร้านขายไม่ดี
ไม่ได้เผื่อหรอกโลภ
โลภอะไรล่ะแหมฉันคิดการไกลเผื่ออนาคต
เนี่ยโอ้คิดแต่อย่างนี้เนี่ยแหละเอ้ยไปเหอะไป
แต่เจ้านายไม่บอกเขาไปหรอครับว่าเจ้านายเป็นเจ้าของบริษัท
บอกอะไรล่ะดูเขาเล่นใหญ่ขนาดนี้โอ้โหเล่นซะแบบจะให้พูดยังไงฉีกหน้าเขาเหรอเขาอายแย่เลยนะเขาอุตส่าห์แบบทำตัวมีน้ำใจก็ต้องรักษาหน้าเขาไว้จะให้มาบอกได้ยังไงเรา
ก็ฉันเห็นลำบากมาฉันก็ใจดีอยากช่วยเหลือแต่ตอนเนี้ยช่วยฉันเถอะนะ
เดี๋ยวผมค่อยมาพรุ่งนี้เจ๊ตามนี้แหละเดี๋ยวผมมาพรุ่งนี้
โอ้วันนี้แหละ
พรุ่งนี้ก็จะ
วันนี้
โอ้เจ๊อย่ามางองแงนะ เฮ้ยมาละ เดี๋ยวคุณมีเรื่องคุยกับผมหน่อยนะ พอดีผมได้ข่าวอะไรมาสักอย่าง
เรื่องอะไรครับเจ้านาย
เองมีรุ่นน้องไหม
มีครับ
ทำงานอะไรรุ่นน้อง
ก็เก็บค่าเช่าที่เนี่ยแหละครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณมีเรื่องคุยกับผมหน่อย
ขึ้นเงินเดือนแน่ๆขึ้นเงินเดือน
ผมไม่ได้สั่งนะครับผมสั่งข้าวเปล่าครับ
นี่เราจะกินแค่ข้าวเปล่าได้ยังไงให้พี่หนุ่ม
ผมไม่ใช่พี่หนุ่มกรรชัยครับผมไม่ได้เป็นพิธีกรรายการโหนกระแส
เมื่อกี้จะเรียกพ่อหนุ่มแล้วแบบ พ่อหนุ่มแก่ บ้านอยู่ไหนอะเป็นคนจังหวัดอะไรเราไม่รู้จะไปทำงานที่ไหนใช่ไหมกินเข้าไปเยอะๆจะได้ไปมีแรงเดินสมัครงานหางานทำ
ให้ผมตอบว่ากรุงเทพก่อนครับเจ๊
มา
เจ๊พูดไม่หยุดเลย
ก็ไม่ตอบอะ
3 2
แล้วได้งานหรือยังอะ
ว่าจะไปเป็นเชฟอยู่ครับ
เชฟอะไร
แล่เนื้อปลาปักเป้าครับ
โอ้ย นอกบททำไมเนี่ย
เอามาต่อ
มา นะอยากไปเลยนะจ๊ะ
ก็นี่ไงเดี๋ยว
เนี่ยเจ๊ลำบาก